ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์ค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ขี่รถซาเล้งเนาะค่ะ ออกจากบ้านไปเนาะค่ะ รถกะยางหัวเนาะค่ะกะ ล้อหน้าก็ได้เงื่องขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเงื่องขึ้น ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมนต์เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮากะ ไปฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์
ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับน้ำมนต์อีกคือเก่าเนาะ ได้ยินว่าฝันดีเว้าให้ฟังแหน่น้ำมนต์
โอ้ยฝันว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไป มอเตอร์ไซค์คันนั้นละ เจ้าไหนจังฝันแต่เกี่ยวกับรถเจ้าของยังว่าขี่แต่รถเจ้าของ
อืม
งวดที่แล้วก็63ค่ะ
ค่ะ
รถนางมน
อืม
งวดนี้ก็ฝันว่าได้ขี่เพิ่นอีก
ค่ะ
ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปบัดอัน ล้อหน้ามันหัวล้อหลังก็หลุดห้วย มันละเงื่องเทะเลอหน้าขึ้นจังซี่ล้อหลังมันหลุดออก
อืมค่ะ
ค่ะ
ขี่ไปขี่ไปลงคอยไปแล้วว่าล้อหลังหลุดเอ้าล้อหน้าก็แปรล้อก็หลุดล้อหลุดไปซ้ายกิ่งลี่ลี่ถอยหลังไป ไข่แน่แต่ว่ามันเป็นสามล้อมันบ่ล้ม
ค่ะ
มันหนามันนั่นเงื่องขึ้น
ค่ะ
ท้ายนั่นดิ่งลงยังวะ
โอ้ ค่ะ ไปหยังน้ำมนต์จังไดได้เงื้อง
เครียดให้ผัวขี่รถหนี
ในความฝันผิดกัน
อ๋อค่ะ
แมน
โอ้ผิดกันแห้งบ่
พิษแห้งแล้วจับรถได้ออกไปว่าเทิงยางหัวเทิงล้อหลุดเนาะก็
ค่ะ
ได้ด่าเคิงคันสิหนีจากกันหุ่นบ่น้ำมนต์
ในความฝันน่ะบ่ได้ด่าดอกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเครียดอิหยังเครียดแห้งเครียดแล้วจับรถได้แล้วไปเลยบาดนี้
อืม ค่ะ ไปก็ไปลงคลองจังซั่นบ่
ไปก็ไปลงห้องจังได๋ขี่รถไปนำทางอะล้อมันหลุดออกจะไปหลุดวิธีใดล้อหลังหลุดออกล้อหน้าก็ยางหัวแปรแหลบแสบ
อ๋อ เงื้องเธอเลยขึ้นบัดนี้
มันก็เงื่องแล้วรถมันก็เดียงลงเนี่ยมันรถสามล้อเนาะมันก็เดียงเดียงทางข้าง
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
แข้งขางหนึ่งดีบาด
อืม กับ
แต่ว่าทะเบียนรถน้ำมนต์นี่
สำคัญทะเบียนรถ
26830ทะเบียนรถ
26830
จ้ะ
ค่ะ
26830เป็นเขาเอิ่นรถหยังเกาะ
รถซาเล้ง
รถซาเล้งเนาะ
แม่นจ้ะ
มันมีสามล้อเนาะ
แม่น
ค่ะ สามล้อหลุดสองเหลือล้อหนึ่ง
หลุดล้อหนึ่งเหลืออยู่สองล้อ
เหลือสองล้อ
แม่น
โอ้ย
ล้มลงเลยเฮ็ดจังไดน้ำมนต์ไผเอาขึ้นซอยล่ะบัดนี้
มันบ่ได้ล้มมันเดืองหงายหน้าคือจั่งซี้ซื่อๆ
มันก็เดินกลับเลยบ่บัดนี้
มันเดิงบาดนี้ก็เจ้าของก็หนีได้ก็เดิงกลับ
อ๋อ
ขึ้นกลับรถก็หาล้อบ่ทันพ้ออยู่
ค่ะ
บาด ห้วย คันแม่นว่าซั้นก็ สิตีใส่อั่น ล้อมันนี่แหล้ว
ยังสองล้อเนาะ
แม่น 01 02 นี่บ่จั่งว่า
เพราะว่าล้อเพิ่นเนาะกลม
ล้อ
หรือว่า 20 เหลือสองล้อเนาะ
ออกนอน
ๆค่ะ
ล้อหนึ่งหาย
แม่นจ้ะ
เรือสอง
แม่น
ค่ะ
01 02
แม่น
ค่ะ
งวดนี้คือสิบ่มาสูงดอกคือ
น้ำมนต์คิดว่าเลขบ่สูง
บ่สูงดอก
เพราะว่าทะเบียนรถนี่กับ เลขท้ายเพิ่นก็ต่ำอยู่เนาะ
สำคัญคือกันนะคะ ค่ะ
เป็น 830
ค่ะ
สำคัญอยู่ทะเบียนรถ
26830
เป็นทะเบียนหาโตวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฝันเห็นแม่บ่เที่ยวนี้มาบ่
บ่มาเลย แถวนี้บ่มาใกล้เลย ตั้งแต่ว่ามาบอกงวดนั้นบ่ถูกบ่มาเลย
มิดซีดีเลยเนาะ
มิด มิดเลย
อืม มาบอกบ่ถือบ่ไปดอกสิคิดว่าจังซี่เนาะ
บ่ถูกบ่ไปดอก บ่มาใกล้เลย
อ๋อ
เลขแม่ที่มักแรงก็คือมักแต่ทะเบียนรถนั่นแหละ
มักทะเบียนรถ
แม่นตัด
เลขตีกับบ่ปานใด
เลขตีนี่บ่ปานใดว่า01 02บ่ปานใด
น้ำมนต์กันไว้แม่นบ่
เอากันไว้ซื่อซื่อ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ เป็นจังไดนะมนต์ออก
ออก ออกบ่ออกตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งในห้าตัวนั่นล่ะ อยู่ในหั้นล่ะ หมุนอยู่ในหั้นล่ะห้าตัวนั่น
อืม
ตัดเอา
อืม
ในเลขห้าตัวเห็นบ่ทะเบียนรถกระบะอะ ในอันสี่ตัวนั่นตัดหน้าตัดหลังเอามันก็ได้อยู่เดะ
ค่ะ
ค่ะที่น้ำมนต์ฝันเกี่ยวรถเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าตัดเอาเป็นก็คือเขาเนาะน้ำมนต์
จ้ะ
ค่ะน้ำมนต์ก็บอกให้ตัดอยู่เนาะ
จ้ะ
ว่าให้ตัดหมุนเอาในทะเบียนรถใหญ่ ว่าให้หมุนเอาเพราะว่าฝันว่ามันขวมมันปีนเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนนี่น้ำมนต์ก็บอกว่าให้หมุนให้หมุนอย่างเดียว
จ้ะ
ค่ะรถปีนรถปีนทองเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาเที่ยวนี้เป็นซาเล้งเนาะ
ขี่ซาเล้งแหละ
ยกล้อหน้าขึ้น
ยกล้อหน้าขึ้นน่ะ ท้ายยุบหน้าเงิงเฮ็ดเพ้อเว้อคิดว่าสิเอาตัวหน้านั่นแหล้ว
อืม เอาตัวหน้า
บ่อั่น62ก็92แหล้ว คิดว่า
เอาไปตัดเลน
เลขหกกับเลขเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่เดะ
ค่ะ
6292
แม่น
ค่ะ
เลขหกกับเลขเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่เดะ
กันหาหัวหันหัวขึ้นก็เป็นเลขเก้าเนาะหันหัวลงก็เป็นเลขหกค่ะ
แม่น แม่น
ก็ตัดขึ้นเอาค่ะท่านผู้ชม
ให้หมุนเอาอยู่นี่แม่นบ่น้ำมนต์
ค่ะ หมุนเอาในเลขห้าตัวในทะเบียนรถมอไซค์นี่ล่ะจ้ะ
อืม
ซาเล้งนี่ล่ะ
เพิ่นเป็นมอไซค์ซาเล้งนี่เนาะ
จ้ะ
อ๋อ
ซาเล้ง
แต่ว่าย่าฝันเห็นบ่
บ่
บ่เห็นว่าซั่น
ที่น้ำมนต์ฝันเห็นผีผู้เฒ่าว่าอยู่วัดนั่น ก็แม่นเนาะน้ำมนต์ถ้าฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นน่ะมันเข้าอยู่
อยู่วัดหลางเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เห็นเลย เดี๋ยวนี้บ่เห็นเลยบ่มาเลย
บ่เห็นจักเทื่อ
มาตั้งแต่เพิ่นป้าบุญมาเอาคลิปเพิ่นน่ะบ่เข้าเลย
อ๋อ
บ่เขาเลยเนาะ
เงียบ
จ้ะ เงียบเลย
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของน้ำมนต์นี่มีหยังเพิ่มเติมอยู่ว่าน้ำมนต์
บ่ค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ฝันสั้นสั้นฝันบ่ยาว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะน้ำมุนเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำมุนค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเขียดให้สามีเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ขี่รถออกจากบ้านค่ะ ขี่รถซาเล้งค่ะ เพิ่นขี่ออกไปแล้วเนาะค่ะ รถยางแปรค่ะล้อหน้ายางแปรเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขี่ไปขี่มาเนาะค่ะ เป็นล้อเงื้องค่ะล้อเงื้องขึ้นล้อเดิงขึ้นค่ะ เหลือสองล้อเนาะค่ะ เพิ่นก็ ทะเบียนรถเพิ่นก็26830ค่ะ เป็นทะเบียนรถเพิ่นค่ะ 0201นี่ค่ะ ตีจากฝันค่ะ เลขตีจากฝัน ค่ะวันที่ 16 เมษายน พศ 2568ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตาม เจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ